พอสลาดตื้นหลีแจกแพลาบเป็นสองมิวถ่อมตั้งในคาเป,าปเเลียนลาบเตะและลาบลอยลาบเตะนั่นเป็นตั้งค่าจของเฮาพอเฮาเป็นก้นใก่เป็นก้นมีตั้งยัองอานมีน้ำกัดมีปักเปิงเงาลายเข้มเงินคำก็ติดไหลมาพูดออกมาไหลหลังทางมาอ่ำขาดสาย ตอนตลาดลาบลอยนั่นอยู่ที่จ,จูจตตาวาปีเลยเลื่ลนเลยจู่จของเขาเตลีขึ้นเมื่อหนังกามจ้ามกามโทษทีหรือซื่อทุดีที่ดีที่สองโตที่สามโตบอกว่าเป็นลาบลอยพอเขาซื้อกูปดัดกูปดัด ตื้อตั้งตีเตะซุ้มเงินซุ้มคำนั่นนำเลือนไหลกวยปอซื้อกะเลือนตีเฮาโจลีลีปีตีเฮามีกิ้งก่ำดีปอกถีคือเลือนแลาวตีเฮามีกิ้งก่ำดีปอกถีเงินคำโกจรตีเป็นของเฮาไหลหลไลใส่จากห้องจุ้ยขององตีของตีเฮาอยู่นั่นจอมไหนคะอ๋อปอเฮากวาดเตี้ยบโดนไหมขุดดิน แม่อเงินสูกยุงยาฝ่ายให้ของปีงและปีหรือเลือนได้ตั้งเลือนจู่จเฮ้าก็เตะอําลีไรคะถึงว่าข้าวย่าตีเฮ้าไรกว่าจู่ด้วยเปีดตาหาทาเยา้านันเปีกย่างหอว่าจู่เฮ้าเตมีกิ่งก่อมีปอกเถือ่อในก็ย่อลอกไล่ตาติเกลิดตาเฮา,เาจู่เฮ้าปอกมาดีขึ้นไวไ้วนั่นหลวไรล่างแฮ้งทัดอําลีออกเปียดไหนคะอ๋อ ห้องงาไงายวะล่างเฮียงถัดเปียดไหนคะอะตอนต่างเงาตุงหูไหนย้อนกึดยังไว้กันได้ก่อนค้าทบย่ากันแทงเมอน,นเงาตุงหูหนะเงื่งเวเพี่เขียนเข้าหาดองลีม,นมนันแม่นข้าเฮาโพสลาตื้นหลีเมืองไทยหมสูงค้า